ปีการศึกษาใหม่นี้เรียนสนุกสุขใจได้ทักษะชีวิต โรงเรียนบุญนาคพิทยาคมหมู่ที่ห้าตำบลบางหลวงอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาท โรงเรียนรางวัลพระราชทานระดับมัธยมศึกษาขนาดกลางในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง มีความประสงค์เปิดรับสมัครนักเรียนเข้าศึกษาต่อระดับชั้นม หนึ่ง และม สี่ หรือนักเรียนระดับชั้นอื่นที่สนใจเรียนฟรีไม่มีค่าเทอมทุกระดับชั้นตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงม หก ทุนการศึกษาแรกเข้า สองพัน บาทสำหรับนักเรียนชั้นม หนึ่ง และม สี่ ทุกคนฟรีค่าเสื้อผ้าเครื่องแบบนักเรียนมต้นห้าร้อยบาทมปลายห้าร้อยห้าสิบบาทฟรีชุดพละของโรงเรียนชุดละห้าร้อยบาทคนละหนึ่งชุดฟรีค่าหนังสือเรียนทุกรายวิชาทั้งสองภาคเรียนทางโรงเรียนมีรถบริการรับส่งนักเรียนฟรีมีทุนการศึกษาช่วยเหลือดูแลนักเรียนมีเรียนรอดอสำหรับมปลายโรงเรียนบุญนาคพิทยาคมเรามุ่งเน้นด้านวิชาการมีกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพเสริมหลักสูตรตามความสนใจของนักเรียนสร้างรายได้สร้างอาชีพมีงานทำโรงเรียนบุญนาคพิทยาคมผู้ที่สนใจสามารถแจ้งความประสงค์สมัครเรียนได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลักฐานที่ใช้ในการมอบตัวของนักเรียนม หนึ่ง และม สี่ หนึ่ง ใบปพหนึ่งตัวจริงพร้อมสำเนาเอกสารหนึ่งฉบับ สอง สำเนาทะเบียนบ้านของนักเรียนและบิดามารดาหรือผู้ปกครอง สาม บัตรประจำตัวประชาชนของนักเรียนพร้อมสำเนาเอกสารหนึ่งฉบับ สี่ รูปถ่ายขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วจำนวนสามภาพสนใจสมัครเรียนติดต่อได้ที่ผอ.ชัยโพร่มโพผู้อำนวยการโรงเรียนบุญนาคพิทยาคมโทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม ห้า สี่ เก้า แปด สอง หรือที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก เก้า แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด และ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า แปด ห้า เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ หรือติดต่อได้ที่โรงเรียนบุญนาคพิทยาคมทุกวันเว้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์
พวกเราเหล่าล้วนบุญนา มีหลายหลากหมายมุ่งพดุงสถาน ที่ได้เคยอบรมบ่มมานาน ให้ศิษย์นั้นสถาพรสุนทรงาม